สิวอุดตันนะครับ แล้วก็หน้าแห้งด้วยนะครับ มีรูขุมขนกว้างด้วย ควรใช้อะไรนะครับทำเป็นเซตให้หน่อยได้ครับจัดไป ตัวแรกนะครับ เรื่องของโฟมล้างหน้าเลยครับ pH 5.5 นะครับของ PHARMULAR นะครับตัวนี้จะมี BHA ด้วยนะครับ ช่วยเรื่องของการลดโอกาสการอุดตันนะครับของไขมันต่อมไขมันต่างๆนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับการรักษาสิวนะครับ ก็คือเจ้าตัวเซรั่มตัวนี้เลยครับ Acne Cycle Clear Serum นะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการควบคุมความมันบนใบหน้านะครับ แล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิวอุดตัน แล้วก็ลดกระบวนการอักเสบที่เกิดจากสิวด้วยนะครับ สามารถใช้คู่กันได้เลยนะครับ และสำหรับอาการผิวแห้งนะครับ ตัวนี้ง่ายๆเลยครับ VITAMIN E นะครับ Moisturizing Cream นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีตัว Aloe Vera ผสมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ Jojoba Oil นะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นเลยนะครับ สามารถทาเป็นพื้นฐานได้เลยนะครับ ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยครับ และสำหรับกระบวนการรักษาสิวนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือครีมกันแดดเองครับ ตัวนี้เป็นของ SEIAT นั่นเองนะครับ เป็นเนื้อเหมือนน้ำนมเนาะนะครับ สีขาวนะครับ แต่ทาแล้วหน้าไม่วอกนะครับผมเกลี่ยง่ายแห้งง่ายนะครับ แล้วก็ไม่อุดตันด้วยนะครับ SPF 50 บวกนะครับ PA 4 บวกเลยตัวนี้นะครับสำหรับการรักษาสิวเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ คือครีมกันแดดด้วย สำหรับใครที่เป็นสิวนะครับ ก็สามารถที่ใช้สูตรที่ผมจัดให้ได้เลยนะครับ หลักๆเนี่ย4ตัวแล้วตอนนี้นะครับ และถ้าสมมติว่าใครที่มีอาการมากเนาะปานกลางถึงมากเนี่ยก็สามารถที่จะใช้พวกอาหารเสริมทานร่วมด้วยได้นะครับ หรือว่าใช้ยาร่วมด้วยก็ได้นะครับ แต่ทีนี้นะครับก็ต้องปรึกษาแบบส่วนตัวนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เลือกให้เหมาะสมแต่ละคนครับ